โค้ชโย่งครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็เป็นเกมที่อึดอัดนะครับ แล้วก็อีกอย่าง ตัวผู้เล่นเราหลายคนก็มีอาการบาดเจ็บใช่ไหมฮะ แต่ผมว่าวันนี้โดยรวมแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเกร็งไปด้วยแล้วก็ผิดพลาดเขาเรียกอะไรนะคือ ผิดพลาดในสิ่งที่แบบบางทีเราทำได้นะฮะแต่ว่าเราอาจจะเกร็งไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ผมก็ว่ามันก็ยังได้ มันก็ยังเขาเรียกอะไรนะคือสุดท้ายแล้วบทสรุป เราต้องมีข้อ ผิดพลาดต้องไปปรับปรุง ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราก็สามารถผ่านเข้าไปได้ครับ
ครับภาพรวมของทัวร์นาเมนต์นี้เดี๋ยวให้โค้ชโย่งพูดถึงนะครับ
ผมมองว่าคืออันดับแรกคือด้วย เขาเรียกอะไรนะคือระบบร่างกายของผู้เล่นเนี่ยคือเราต้องยอมรับว่า พอเจอเกม3วันติดๆแล้วก็ด้วยสภาพสนามเนี่ยผมว่า ผู้เล่นเราเกมที่3เห็นชัดว่าเหนื่อยล้าใช่ไหมแล้วก็อีกอย่าง ผู้เล่นเราส่วนใหญ่ก็เขาเรียกว่าไม่ค่อยเป็นตัวหลักสโมสรในขณะนั้นสภาพร่างกายมาที่ทีมชาติอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่บางคนก็สามารถใน3เกมทำได้ดีขึ้นนะครับแต่บางคนก็เล่นประคองเพราะว่าเพื่อจะไม่ให้เกิดการบาดเจ็บมากกว่านี้ครับผม
ครับหลังจากที่ทราบผลการแข่งขันของคู่แข่งของเราก็คือลาวกับ
ครับ ครับ
มองโกเลีย ตอนนี้ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วผมในฐานะเป็นโค้ชนี่คือผมก็โล่งเพราะอย่างน้อยเราก็ ทำตามเป้าหมายได้คือเข้ารอบนะครับ เราอาจจะไม่ได้เข้ารอบที่หนึ่งแต่ว่าผมว่าการที่เราไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่แพ้ใครเลยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นมันอาจจะลุ่มๆดอนๆหน่อยแต่ว่าผมว่าถ้าเราผ่านเข้ารอบได้ แล้วก็ เรามีตัวผู้เล่นที่เราคิดว่า หลักๆกลับมาครบเนี่ย ผมว่าเราน่าจะดีกว่านี้ครับผม
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปเยอะนะฮะขณะนั้นยังไงก็ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าผมแล้วก็เด็กทุกคนเนี่ย คือทำเต็มที่อย่างน้อย แฟนบอลชาวไทยอาจจะไม่มีความสุขช่วงระหว่าง 10 โมงถึงบ่าย 2นะครับ แต่ว่าพอหลังจากนี้ไปผมว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะยิ้มออกเพราะว่าการที่เราได้เข้ารอบสุดท้ายไปเนี่ย ผมคิดว่า มันจะเป็นสิ่งดีเพราะว่าเราจะมีผู้เล่น ที่สมบูรณ์กว่านี้เยอะแล้วก็ที่ดีที่อะไรเขาเรียกว่าที่ดีที่สุดของประเทศเนี่ยยังรอเราอยู่เยอะนะครับ ผมว่าชุดนี้น่าจะทำผลงานได้ดีต่อไปครับผม